สวัสดีค่ะ วันนี้ละลินจะมาแนะนำและสาธิตวิธีการใช้งานของ Wireless Nurse Call หรือระบบเรียกพยาบาลแบบไร้สายค่ะ ข้อดีของระบบไร้สายคือสามารถติดตั้งได้ง่าย ทำให้ลดต้นทุนในการติดตั้ง อีกทั้งยังครอบคลุมระยะการใช้งานในรัศมีสูงสุดถึง 1 กิโลเมตรในที่โล่ง หรือ 3-8 ผนังภายในอาคาร วิธีการใช้งานคือนำจอแสดงผลและตัวกดเรียกไปติดตั้งในบริเวณที่ต้องการ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะอุปกรณ์ส่วนแรกนะคะ คือจอแสดงผลพร้อมเสียงแจ้งเตือน มีด้วยกันทั้งหมด 4 แบบค่ะ แบบที่ 1 จอขนาดเล็ก แสดงผลตัวเลข 3 หลัก และรองรับตัวกดได้ถึง 256 ตัวค่ะ แบบที่ 2 นะคะ จอแท็บเล็ตขนาด 10 นิ้ว แสดงผลตัวเลขและตัวอักษรค่ะ แบบที่ 3 กล่อง Android Box ใช้สำหรับต่อจอภายนอกผ่าน HDMI แบบที่ 4 ระบบซอฟต์แวร์แสดงผลการเรียกพยาบาลผ่านคอมพิวเตอร์ ที่สามารถปรับแต่งจอแสดงผลได้ด้วยตัวเอง และจัดเก็บประวัติการเรียก ส่วนที่ 2 ไฟสถานะ รุ่น 3 สีสามารถจับคู่ตัวปุ่มกดได้ถึง 90 ปุ่ม และรุ่น 7 สีค่ะ ในส่วนของตัวกดหัวเตียง เป็นแบบปุ่มกดและสายยืดค่ะ
2008 4.
และในส่วนของตัวกดห้องน้ำเป็นแบบปุ่มกดและเชือกดึงค่ะ
Toilet and 4.
ตัวกดทั้งหมดนะคะ เป็นแบบไร้สายใช้ถ่าน ทำงานด้วยคลื่นวิทยุ RF 433 MHz ค่ะ และในกรณีที่สัญญาณไม่ถึง เราสามารถเพิ่มอุปกรณ์ทวนสัญญาณได้ค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมและแคตตาล็อก สามารถติดต่อผ่านทางช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ